มาจ้าทุกคนวันนี้มาทำรุ่นข้าวโพดน้อยนะคะข้าวโพดที่เราได้ทำคลิปแรกไปที่มาหยอดกับลูกสาวตอนนี้มันขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็มาทำรุ่นหญ้านี่ผ่านไปแค่ไม่กี่วันโอ้โหหญ้ารกมาก เลิกงานจากโรงน้ำมาเราก็มาทำนะคะ ได้ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้ทำเลยทุกคนฝนตกแล้วแบบหญ้ามันขึ้นดีมากตรงนี้ เพราะว่าเหมือนมันดินมันชื้นอยู่เนาะเวลาเราทำไปแล้วเหมือนมันยังไม่ได้โดนแดดเลยแล้วฝนก็ตกใส่อีกมันก็แตกขึ้นไปอีกทุกคน แต่ก็ถางง่ายค่อยๆถางไปข้าวโพดมันยังไม่ใหญ่มาก นี่ดูทุกคน หลุมนึงก็ขึ้นหลายต้นเลย อันนี้มันมีหนูน้อยนะมาแอบกินเม็ดข้าวโพดเราตอนที่เราหยอด ยังเล็กอยู่ทุกคนพื้นที่ก็จะเป็นตอเราก็หยอดตามช่องว่างระหว่างตอ หยอดฟักทองบ้าง หยอดข้าวโพดบ้าง พอไม่ให้มันรกทุกคน ดีกว่าปล่อยพื้นที่ให้มันว่างเปล่า ค่อยๆปลูกไปอย่างละนิดอย่างละหน่อย อันนี้เป็นพริกที่เรามาปลูก ต้นก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่ค่อยงามเท่าไหร่เพราะว่ามันมีช่วงนึงที่มาปลูกแล้วฝนมันไม่ตกใส่แล้วตรงนี้น้ำประปามันยังไม่ไปถึงดูต้นข้าวโพดของเรา นี่ก็จะเป็นชะอมที่เรามาปลูก มี5ต้น